ใครใช้รุ่นนี้อยู่และอยากได้ช่วงล่างสักชุดที่มันจบๆ ผมแนะนำเป็นชุดนี้เลยครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับพามาชมกับเจ้านี่ครับ ISUZU MU-X ตัวนี้เป็นโฉม RS ลูกค้าออกป้ายแดงมาเมื่อเช้าเลยครับประมาณ 11 โมง 11 โมงนิดๆก็มาถึงร้านเราเลย มาให้เราจัดการเรื่องช่วงล่างให้ คันนี้นะครับเป็นสเต็ปโหลดโหลดประมาณนิ้วครึ่งโหลดสปริงนะครับชุดหน้าหลังเป็น Profender นะครับแล้วก็ติด Z-Link ของเรานะครับเป็นตัวชนิด ball joint แขนสีดำครับเพื่อดูเนียนและกลมกลืนครับคันนี้ภายนอกดูเดิมเครื่องไม่ทำเกียร์ไม่ได้โมอะไรทั้งสิ้นครับทำแค่ช่วงล่างบอกว่าอยากใช้งานดีขับดีเดินทางดีครับทำอะไรไปบ้างทำแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเราพามาชมทีละรายการเลยครับ
คันนี้นะครับด้านหน้าคงเป็นล้อเดิมเบรกเดิมนะครับแต่อัปเกรดนี่เป็นปีกนกปรับองศานะครับจาก Profender พร้อมกับโช้คนะครับตัวนี้เป็นตัว Queen Series นะครับ อันนี้เป็นสเต็ปโหลดนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับเป็นสปริงโหลดครับเป็น progressive ครับจาก Profender แล้วก็โช้คเป็นตัว Piggyback ครับปรับ 8 ตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการเก็บรายละเอียดครับตัวหมุดแล้วก็ตัวฉากที่เราสร้างไว้บริเวณหลังเพลานะครับเพื่อให้ชิ้นงานออกมาสวยครับและดูดี ลบพวกคมและของที่ไม่จำเป็นออกครับ ในการจะกำหนดตำแหน่งนะครับของตัวหมุดกลางนะครับจะต้องมีการวัดระยะล้อนะครับเพราะว่ารถโหลดนะครับมันจะมีการล้อล้นซ้ายหรือขวาที่ไม่เท่ากันครับ เมื่อทำขั้นตอนการเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับเราก็จะพ่นสีกันสนิมนะครับเพื่อให้ชิ้นงานออกมาสวยและดูดีและไม่ให้เกิดสนิมครับ จากนั้นนะครับก็ติดตั้งตัวแขน Z-Link เข้าไปนะครับกับตัวงานที่เราติดตั้งและสร้างไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับลูกค้าคันนี้นะครับติดตั้งเป็นรุ่นบอลจอยนะครับแขนสีดำไหนๆมาสเต็ปนี้แล้วลูกค้าบอกขอสุดไปเลยครับเรียบร้อยครับเมื่อเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาแบบนี้เลยครับ เป็นไงครับกลมกลืนดูเนียนเหมือนมาจากโรงงานเลยแต่จริงคันนี้คือเต็มมากนะครับ ถามว่าชุดนี้เป็นชุดจบเลยได้ไหมผมต้องบอกงี้เลยครับผมว่าปัญหาของช่วงล่างรถรุ่นนี้นะครับถ้าใส่ชุดนี้ไป น่าจะหายไปมากกว่า 80% แน่นอนครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็ลงมาจากลิฟต์ครับ คันนี้นะครับปรับโช้คหลังอยู่เบอร์ 2 ครับ
สำหรับ RS คันนี้นะครับลูกค้าบอกว่าอยากใช้ในการเดินทางที่ดีขึ้นครับก็เลยมาปรุงช่วงล่างถามว่าใหม่แค่ไหนนี่ป้ายแดงอยู่เลยครับเดี๋ยวให้ดู เลขไมล์นะครับ163นี่ ทุกอย่าง
กุญแจยังไม่ถอดพลาสติกหุ้มออกเลยครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ ISUZU MU-X โฉม RS คันนี้นะครับ ก็ถือว่าจริงๆรุ่นนี้ออกมาก็หล่อนะหน้าตาดีล้อสีดำโทนสีเข้ากันเลยครับคันนี้ความต้องการลูกค้านะครับเพื่ออยากให้ดูไม่ใช่สิอยากให้คนที่บ้านดูว่านี่มันเดิมออกจากโรงงานเลยนะครับก็คือรับรถมาหาเราแล้วค่อยกลับบ้านครับใครนะครับอยากได้สเต็ปประมาณนี้อยากได้ช่วงล่างแบบนี้มาเลยครับ S.T.B Power เราจัดให้ได้ครับได้คำแนะนำที่ถูกต้องได้ใช้รถอย่างที่ต้องการเลยครับ